สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเสกสรร มนทามาจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือรุ่นที่ 5 ครับ
ผมนายชาติ กิตยามาจากโครงการชีวะสร้างช่างฝีมือรุ่นที่ 5 ครับ วันนี้มาฝึกงาน สร้างฝีมือช่างไม้ครับ เป็นการทำบ่าไม้เบื้องต้นครับ งานไม้ครับ ซึ่งไม้มีขนาด
ขนาดความยาว 18 เซนติเมตรครับ แล้วก็ความกว้าง 4 เซน ความหนา 1.9 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ ความยาวบ่า 4 เซนติเมตรครับ ความลึก 9.5 มิลลิเมตรครับ
อุปกรณ์
อุปกรณ์มี แล้วก็ไม้ทุบครับ ก็เลื่อยบ่าครับ แล้วก็ กบไฟครับ แล้วก็ตอกขีด แล้วก็ ตีแคมป์ครับ มีการวัดไม้และตัดไม้นะครับ อันนี้ก็ตัดมาเบื้องต้นแล้ว พร้อมปฏิบัติงาน
เอานี้
ไปยัง ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องมีมาตรฐานการสอนเด็กขั้นต่ำ เพื่อเป็นแบบอย่าง การจัด การจัดวาง เด็ก ร่างต่ำแล้วก็ตรงนี้คือแบบอย่างเพราะเราว่าครูจัดไม่ดี เด็กบอกว่าใช่แล้วก็บอกให้บอกเด็กว่านี่คือแบบอย่างเมื่อหนูจบไปแล้วอย่าต่ำกว่านี้นี่คือแบบอย่าง
มาตรฐาน
ใช้ประโยชน์ตู้เซิร์ฟเวอร์เก่านะคะ โดยที่ทุกจะเป็นทุกฐานเลยค่ะท่านคะ ตรงนี้สอนให้เด็กๆว่ารู้จักเก็บ
เอาแบบไอ้ตรงนี้ นี่คือครูสอนคนละ
สวนคน
แล้วเวลา
ครูสอนคนไม่สอนหนังสือละสอนด้วยแบบ
เรียนนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือของเด็กจะต้องไม่ตกไม่หล่นไม้เครื่องมือ
นี้ด้านนี้กล้องอยู่ทางนี้
ค่ะ วางเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้สะอาด ให้สะอาดเรียบร้อย
การจัดวางเครื่องมือมีหลักการอยู่ว่าหนึ่งอะไรที่ใช้ประจำ
อืม
อยู่ใกล้ๆอะไรที่นานๆครั้งอยู่ไกลหน่อยแล้วหลังจากนั้นเรียงถ้าเป็นเครื่องมือวัดละเอียดอ่อนแยกต่างหาก
อ๋อ อืม
เพราะมันเป็นสเกล เนี่ยอย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือขั้นต่ำ
ใหญ่จะใช้ทำมือให้เด็กสอนทำมือนะคะ เพื่อว่าอยู่ที่บ้านเขาจะกลับไปทำงานที่บ้านได้ใช้หัดใช้สิ่วใช้ค้อนให้ชินมือค่ะ
กระบวนการสอนคิด ในขณะที่ทำให้เขานึกคิดด้วยหนุ่มวัดทำอะไรลูกตอนนี้ทำอะไรลูกวัดคำถามแรก
อ๋อวัดก่อน
แล้ว how to ทำอย่างไรลูกทำอย่างไรเนี่ยตอนนี้
โต
ต่อตัวสิว
แล้วทำไมต้อง why ทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องล็อกแบบนี้
Why
เพื่อฝึกทักษะตัวเองครับ
มรรคมีองค์แปดองค์แปดของคนก็คืออยู่ที่งานนี่แหละ
แล้วทีนี้พิเศษนิดนึงนะคะท่านเด็กคนนี้ก่อนที่จะมาเรียนโครงการนี้ทำงานอยู่ ไฟฟ้ามาก่อนค่ะ แต่ทีนี้เด็กบอกว่ายังไม่มีใบอะไรที่รับรองผม เด็กอยากจะได้ไปเรียนแล้วได้ใบ cer ด้วย เพราะที่นี่เรามีสอบพาเด็กไปวัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน 100% แล้วตอนนี้เด็กก็สามารถที่จะไปสอบได้แล้ว
โอเคเยี่ยมลูกอ้าวไปหา
นี่คือมรรคมีองค์แปด
ลาออกจากการทำงานเพื่อมาเรียนค่ะ
ฟังฐานคิดแล้วต่อท้ายด้วยสมาธิ
สมาธิ
นี่คือมรรคมีองค์แปดทางเดินชีวิตต้องเป็นอย่าง ตาม
ตามแบบ
เอากล้องมาด้านนี้
ผมครับ
ตามแบบกล้องนี้
ชี้ที่ชี้ตามอะไรลูกชี้ฝึก
กล้องมาด้านนี้
นี้ไปแล้ว
ตามไหน
สาขา ช่างไฟภายในอาคารระดับที่หนึ่ง
นี่เขาเดินตามมาตรฐานอาชีพ
ครับ
เหนือกับหลักสูตรนี่เหนือหลักสูตรนะเราไม่พูดหลักสูตรแล้วเราพูดถึงอาชีพเลย
เบื้องต้นเด็กๆทุกคนที่นี่จะได้มาตรฐานช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งนะคะนี่ค่ะขออนุญาตแนะนำคุณครูอิทธิพลคุณครูสอนช่างไฟฟ้าค่ะ
เครื่องมือมีอะไรบ้าง
งานส่วนแรงงาน
มีสว่านมีมีดคัตเตอร์มีตัด มีไขควงแฉก
หลักการเรียงยังไงเครื่องมือ
ใช้ก่อนใช้หลังครับ
จากว่า อ๋อโอเคใช้ก่อนใช้หลัง
ไขควงแฉกตลับเมตร สีม งาเหล็กชาค้อน เต้า หัวหลอดแล้วก็ไว้นะ
เรามีการจัดเก็บ
ไขควง
ได้ค่ะทีนี้ค่ะไม้ถ้าเกิดว่าผุพังเปลี่ยนหน้าค่ะท่าน
เปลี่ยนหน้าได้ครับ
อันนี้เป็นฝีมืองานเชื่อมของเด็กค่ะ
รุ่นแรกครับรุ่นแรกที่เราระหว่างที่เรียนก็ทำอุปกรณ์ไว้ใช้งานได้ด้วย
พระดาบทรุ่นแรกค่ะ ใช่
พื้นที่ไม่ต้องเยอะ ด้านในฝึกการจัดเก็บนี่คือการออกแบบเมื่อเขาไปที่บ้านพื้นที่แค่นี้ก็รับจ้างเดินไม้ได้นะ นี่คืออาชีพ
เตรียมตัวรับรัฐมนตรี มาวันนี้เพื่อมาดูรัฐมนตรี
ทำไงจะเริ่มต้นทำไงลูกเริ่มนำเรียนท่านลูกเราเริ่มต้นทำไงก่อน
เริ่มต้นวัดขนาดครับ ส่วนสูงส่วนความกว้าง แล้วก็เอาเท้ามาตีเส้นครับ ว่าตรงไหนคือจุดตรงกลาง
สรุปแล้ววันนี้เราเดินตามมาตรฐานฝีมือแรงงานชั้นหนึ่งภายในมีเครื่องมือแบบนี้ก่อนทำงานอ่านแบบแล้วก็ร่างแบบด้วยการกำหนดขนาดใช่ไหมครับ
ให้ได้ชาน ให้ได้ระดับน้ำต้องวัดระดับน้ำ
เพื่อ
ความแม่นยำ
แล้วก็ความสวยงาม
นำเสนอ
เริ่ม
อุปกรณ์มีอะไรบ้างก่อนเวลาทำงานเดี๋ยวได้แนะนำทีละตัวมา
สวัสดีครับผมนายณัฐพลจันแย้มมาจากโครงการที่ว่าสร้างฝีมือรุ่นที่5วันนี้จะมา เดินงานเส้นแบบแนวราบครับอุปกรณ์ก็มีชุดครับในการสวมใส่มีตู้เชื่อมครับ ยี่ห้อโอท็อป315ครับและมีตู้เชื่อมโคมีขนาด 2.6 ครับ
ขออนุญาตแนะนำครูผู้สอนค่ะอาจารย์สุรพงศ์ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ไปฝึกที่พระดาบส 45 วันค่ะท่าน ของอาจารย์ยังอยู่ครบทั้ง4คนเรายังไม่มีตู้เชื่อมแบบนี้อันนี้เชื่อมขึ้นมาใช้เองค่ะอ่ะเชิญเลยลูก
ไปอุปกรณ์ตัวยังไง
มีแบบ มีแบบประเมินหมด เขาจะรู้ประเมินได้ว่าเขาจะต้อง1 2 3อะไรเพราะฉะนั้นเมื่อมีแบบทุกคนจะรู้ว่า safety อุปกรณ์ป้องกันปลอดภัย2รู้จักเครื่องมือ3รู้จักลวดเชื่อม4รู้จักแบบและรู้จักเดินแนว แล้วก็รู้จักแนวประเมินแล้ว
ได้ขั้นตอนไหน มันจะเป็นอะไรนะมันเช็คอยู่
ขั้นต่ำ เด็กขั้นต่ำ
ค่ะ
step ครับขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามก็ทำตามขั้นตอนได้
ไปแล้ว
ได้
เลยไม่ได้
แล้ว ส่วนถ้าเป็น control automatic อีกตอนหนึ่ง
มาพรีเซนต์ตรงนี้ ไปดูที่ท้ายฝา
เริ่มฝึกขั้นต่ำให้ได้ก่อนทำตามขั้นตอนให้ได้ก่อน
ไปดูจะไม่เคยมา
อ่า
ค่ะ
โอเคนะลูกนะเดี๋ยวไปตรงนั้นแหละ
นภัส จันโรจน์ นักศึกษาอาชีพพระดาบส ช่างยนต์เครื่องยนต์เล็กครับ
สวัสดีครับผมนายธีรรัตน์โตตอบ นักศึกษาพระดาบสรุ่น 5 ฝึกงานอาชีพเครื่องยนต์เล็กครับ วันนี้จะฝึกงานเครื่อง Honda 168 cc 5.5 แรงม้าครับถอดประกอบครับ
ถอดประกอบ ชิ้นส่วน
อุปกรณ์
อุปกรณ์
ขยับมาจับก็ได้ลูกฝั่ง
ปอก
เดี๋ยวมันจับไปหยิบให้ดู
นี้ มาลูกมามาหยิบให้ดูหน่อยมากันมาลูกมา
หยิบไปทีละตัวเป็นร่อง
อันนี้อะไรเป็นอะไรบ้างลูก
ตรงนี้เป็นชุด
ชุดครับ
เป็นคอเหล็กครับ ชุดลูกเกครับ
ก็แหวน
ปอกรัดแหวนลูกสูบครับจาระบีครับ
ชุดบล็อก
ก็ชุดบล็อกครับ แล้วก็ชุดประแจครับ
แล้วก็ชุดประแจ ชิ้นส่วนก็จะมีท่อไอเสีย ถังน้ำมันครับ เร่งครับ
เราวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างไรที่จะใช้เครื่องมือกว่า มีโอกาสที่ต้องไปหาข้างนอกไหมที่เราทำงานแต่ละทีหรือเราวิเคราะห์หมดแล้ว
ยังครับ
เนี่ยเราแสดงเครื่องมือมันพร้อมอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แล้วแบบตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
มาแล้ว
นี่ครับ
กลไกทุกตัวเราเรียกได้หมดนะเรียกถูกแน่อาจารย์ก็สอน
ผมทำได้ครับ
ทำได้หมด
คือถ้าทำตามนี้ก็คือ set module
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งเครื่องมือที่เป็นฮาร์ดแวร์ถ้าสามารถทำเครื่องนี้ได้เป็น10เที่ยว
ครับ
ก็แสดงว่าขั้นต่ำ
ชำนาญ
อาชีพได้แล้ว นี่ก็คืออาชีพซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ทั้งจะเป็นเครื่องปั๊มน้ำก็ได้ที่บริการตัดหญ้าก็ได้นี่คืออาชีพหนึ่งนะครับท่าน
เห็นเด็กถอดออกมาแบบนี้เด็กจะต้องประกอบแล้วให้ติดสตาร์ทติด
สลับได้ไหมครับ
ได้
อ๋อไม่ควรสลับเพราะอะไรถึงสลับไม่ได้อืม
อยู่ในที่อุปกรณ์ประกอบ
ขั้นตอนของมันเนาะจะได้ทำง่าย
ครับผม
แต่ละอย่างมีหน้าที่ของมันครับ
อ๋อทุกอย่างมีหน้าที่ของมัน
ๆโอเค นี
โอเค่
พูดดีทุกอย่างหน้าที่ของมันอะไรก่อนอะไรหลังเนาะ
อ่า
มันไม่เหมือนกัน มีโอกาสเหลือไหมนะเราทำอะไร น็อตเหลือไหม
น็อตเหลือไหมลูก
ก็มีบ้างครับ
น็อตเหลือต้องทำไงรื้อใหม่ป่ะ
นี่ครับ
โอเคลูกเอาไป
จุดสำคัญครับ
โอเคมาเอามาลูกมาดูตรงนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้าง
เวลาดีไซน์ เนี่ยอย่างน้อยดีไหมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวที่จับต้องได้ reference ได้ เพราะคำว่ามาตรฐานก็จะแสดงว่าต้องมีรูปแบบในการกำหนดตามข้อกำหนด
เวลาลูกหยิบไปเราต้องคำนึงนะว่าไปวางไปถูกที่ หยิบก็ง่ายหงายก็รู้ดูแล้วก็งามตา
มี ตี 5ถึง 7 8 โมงนี่คือทักษะชีวิต8 โมงถึง 5 โมงทักษะอาชีพส่วนตั้งแต่ 5 โมงถึง 3 ทุ่มวิชาการและเติมเต็มแล้วเขาสามารถทำไว้ซ้ำๆได้ตลอดตอนนั้นตีลังกาได้เลยอ่ะนั่นที่มาของ
ทำซ้ำๆจนให้เป็นเนาะ
คือหลักการของผม
เดือนเด็กจะเรียน10ฐานทั้งหมด5
เดี๋ยวเอง
เดือนค่ะท่าน
ไวนะเนี่ย นี่ตอนนี้ได้กี่อะไร กี่ฐานแล้วตอนนี้แค่ฐานเดียว
ตอนนี้ได้ฐาน7ฐานแล้วค่ะท่านคะค่ะ7ฐานแล้วที่นี่เราก็ยังมีสอนเสริมให้เด็กผ้ามัดย้อมแล้วก็ภาษานั่นค่ะครูภาษาอังกฤษใช่ค่ะ
เจ็ดฐานแล้วเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะให้เด็กรู้
แนะนำเด็ก
ไหนล่ะ
เอาไหนลองดูที่มาคุณครูสอนให้ดูหน่อยเอาเด็กดีกว่าเอาได้อะไรจากเครื่องนี้บ้างอ่ะ
มา
อ่ะ
ได้เราได้อะไรจากเครื่องนี้บ้างเอาไหนบอก
ก็ลูก เครื่องนี้คุณครูสอนอะไรบ้างลูก
สอนอะไรบ้างครับ
สอนเกี่ยวกับอุปกรณ์ ชิ้นส่วนครับการทำงานครับ
อืมแล้วตัว เวลาถอด
เครื่องยนต์มีกี่ส่วน
เรียนกี่ส่วนอาจารย์บอก
มีกี่ส่วนเนี่ย
ส่วนครับ
อะไรบ้างอะไรกันบ้าง
ตอบครูละสอง
ดังๆ
อยู่กับที่และเคลื่อนที่
อืม การตอบได้ช่วยกันตอบลูก
เคลื่อนที่มี2 แบบเป็นวงกลมกับกลับไปกลับมาแต่ทั้งหมดยึดด้วยน็อตตัวผู้ กับ tool นั้นเป็นหัวใจสำคัญของมันและหลังจากนั้นช่างทุกคนจะต้องปรับและประกอบให้เข้าที่ไม่ได้ช่างซ่อมทดลอง
อืม
อุปกรณ์โมดูลแรกเรียนอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัย PPE
อ่า
Safety อุปกรณ์ที่2คือ bolt nut screw ถือว่าเป็น part standard เอาโมดูลที่3คือเกี่ยวกับเรื่อง tool ทั่วไปแล้วก็อันที่4 special tool ก่อน6โมดูล safety ต้องมาก่อน tool ตามมานะ tool ตามมา part catalog ตามมาคู่มือตามมา
จะเห็นความสำคัญเรื่องการ safety ด้วยนะเรื่องความปลอดภัยต่างๆสำคัญนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ผมนายวิทยาวุฒิมาจากโครงการราชพัฒนาฝีมือรุ่นที่5ฝึกงานตะไบครับ
อุปกรณ์ในการทำตะไบอุปกรณ์ในการถูตะไบมีอะไรบ้าง
มี
ชี้เลยยกชี้เลย
ชี้หยิบมาเลยให้ครูดูก็ครูรู้จักเราหยิบมาเลย
หยิบขึ้นมาได้เลยลูก
ตะไบยางครับ
ตะไบอยากไว้ทำอะไร
เอาไว้ตะไบครับ
โอเคต่อไปเลยครับ
แล้วก็ ตะไบละเอียดครับ เอาไว้เก็บ ผิวครับ
เก็บผิว อะไร
แล้วก็แปรง
ไม่ขาดไม่ผิวเนาะ
ครับ
ไอ้นี่ไม้ไว้ทำอะไรเนี่ย
เรียกอะไรตอบเรียกให้หมด
นี่อะไรอะไรนี่อะไรก็อะไร
อันนี้ เวอร์เนียคาลิเปอร์ครับ
เอาไว้
ขนาดรู 0.5 ครับ
ความละเอียดนะ ไม้ไหน
อันนี้ฉากแบบ เส้นผม
ไอ้นี่คืออะไรงานสำเร็จรูปครับ
3อย่างค่ะท่านก็จะมีค้อนตะไบ
คืออะไร
ตะไบนะคะแล้วก็ปากกาจับชิ้นงานแล้วก็ซีแคมค่ะเด็กทุกคนน่ะก็จะได้ตอนนี้
พื้นฐานตัวนี้เลยต้องได้โอ้สุดยอด
ใช่ค่ะ
เรียนให้ท่านรองทราบในอาชีวะเรา4 เดือนค้อนเต้าเดียว
ค่ะ
พระดาบส21 วันหรือ30 วัน
ไม่ค่ะของเรา 45วันพระอาจารย์
เนี่ย เดี๋ยว บางที่
อ่า
นะ บางที่21 วันค้อน 1เต้าซีแคม1ตัว
ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วก็ปากกา1ชิ้นพระดาบสแม่เรียน21 วัน3อย่างนี้
โอ้
เป็นหลักสูตรปกติเนี่ยไอ้นี่เทอมหนึ่ง
หนึ่งเทอม
เอาไหนลองทำยังไงขั้นตอนยังไงในการ
งานมันเจอสาม
ตะไบเลยอ่ะ
เด้ง ครับ
ทำอะไรนะ
ทำอะไรนะลูก
เก็บผิวครับเก็บผิวเก็บก่อน
ท่ายืนไม่ดี บอกไปทำไมต้องยืนแบบนี้ทำไมต้องสบายแบบนี้
ไหนถ้ายืนแบบไหน ทำแบบนี้
ครับ
การวางมือ
ระหว่างดันไปข้างหน้ากับถอยหลังใครหนักกว่ากัน
ไปแล้วกัน
ไปข้างหน้าครับ
แล้วทำไมหน้ากับหลังเวลากลับต้องขนานกันเพราะอะไร
น้ำหนัก
ขนานกับลำตัวเพราะอะไรชิ้นงานเพราะอะไร
ก็มันจะ ได้ความไม่สมบูรณ์ครับ
โอเคโอเค ใน1 ปี ขอ1เต้าซีแคม1อูปากกาชิ้นงาน ในปวชหรือปวส ซีแคมเนี่ย
อาจารย์ชิ้นงานเราจริงๆอยู่ตรงนี้ค่ะที่เราใช้สอนจริง
แบบ
ผมอยู่วิทยาลัยเทคนิคมา400-500ก็ไม่ค่อยเจอ
นี่คือ drawing
ของจริงนะคะท่าน
เรามีงานมี drawing อย่างนี้มี sketch มี
ทำเป็นภาพ 3D
time อย่างนี้มี schedule อย่างนี้ แล้วก็มีการให้คะแนนมีแบบประเมินตัวคูณเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
แสดงว่าเขาทำเป็นภาพ 3D เลยครับ โอเคดีมากเลยมีใบงานปรากฏอยู่แล้วมีให้คะแนน
แล้วตรงนี้เขาจะมีฐานหรือแบบอยู่ที่นี่แล้วก็โต๊ะเข้ามา พอถึงฐานเขาก็จะหมุนเข้ามา
เวลาเรียนเขียนแบบเป็นเรียนรวม
ค่ะนี่คุณครูขจรเกียรติเขียนแบบค่ะ
มันเขียนในแบบเราที่นี่สำคัญนะ
ใช่ ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้น
ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็สิ่งที่อาชีวะมันยังไปไม่ถึงเพราะว่า คือครูเขียนแบบน้อยมากตอนเนี้ย
ใช่ เก็บวัสดุ อ๋อล็อก
แม็กนะขออนุญาตแม็กกุญแจพี่แก๊สต่อกุญแจ
นั่น เบรกมันจะไม่จำเป็นต้องไปอุตสาหกรรมโดยพื้นฐานรถยนต์ก็คือระบบเบรกรถยนต์เบรกลมก็ pneumatic ประตูเปิดปิดก็ pneumatic เท่านี้ นั้นก็จะมีพื้นฐาน คิดเยอะ ก็คือแต่ละแผงเนี่ยสามารถมีใบงานสลับกันได้
อ๋อ
มี job
เรียนข้ามเลยไหม
จอย เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็
อ๋อแยกแต่ละตัวก่อน
แยกตัวละตัวก่อนให้เข้าใจก่อนให้เข้าใจก่อนว่ามันทำงานยังไง
ให้เข้าใจร่วมกัน อ๋อโอเค
มันเหมือนเป็นแค่ว่าหลอดไฟประทานโทษเพราะนั้นเนี่ยเหมือนกับหลอดไฟเราเห็นว่าติดถอดตัววาล์วออกไส้ไม่ขาดเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเอามิเตอร์ดิจิตอลอนาล็อกวัดออกมันติดไส้ไม่ขาดวัดขึ้นแบบนี้แล้วต่อตรงเป็นแบบนี้เอาฟิวส์ใส่เอาสวิตช์คร่อมเอารีเลย์มันไปต้นทุน material เราจะอยู่ที่นี่
มีสมุดจด
แล้วก็นี่ครับห้องการจัดการขุมกำลัง เริ่มตั้งเพราะฉะนั้น10อาชีพมาอย่างนี้
ของเดิมนะ
ของเดิมนี้เราก็ปรับเป็น5 2เทอม1ไอ้เทอม2กลับเข้ามาทำ report นิสัยกรรมอุตสาหกรรมเสียเลย
ผมปรับแล้วนะครับเนี่ยให้นโยบายแล้วเรื่องที่ทำดีนี่หมายถึงว่าต้องจบ ที่โรงงานเลย
เพราะที่ผ่านมาที่เราได้ยินบินกันเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์ครับไปฝึกงาน320ชั่วโมงครับปรากฏว่า ไปฝึก
ที่ของ
ปรับอากาศเครื่องเย็นครับ ฐานล้างแอร์ทำแอร์เครื่องปรับอากาศ
ล้างแอร์อยู่ในเครื่อง ของไฟฟ้าใช่ไหม
อาชีพฐานไฟฟ้าครับมีอาชีพ
โอ้
ครูที่นี่ฝีมือใช้ได้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้ห้องการจัดการตรงนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง
แล้วครูอยู่ประจำกี่คนผอ
คุณครู ถ้าพระดาบทก็จะมีทั้งหมด
ที่ห้องนี้กี่คน
สี่คนค่ะ
สี่คนก็คือหนึ่งผู้รับผิดชอบหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
แล้วนอกนั้นก็ครูประจำฐาน
แล้วก็เป็นใช่ค่ะเป็นครูประจำฐาน
ใครที่ฐานซ้ำบ้าง
ซ้ำ
ซ้ำทุกคน
ทุกคนค่ะท่านคะ
เลย
แต่ทีนี้เราจะมีพระดาบทอาสาที่อาสามาทางวิไลยกตัวอย่างน้องนุ้ยอังกฤษค่ะแล้วที่นี่ดาบทอาสาครบ
มาช่วย อ๋อ
100% คุณครูทุกคนจะเป็นดาบทอาสาเสริมทัพให้เรา
แล้วคลังความรู้ที่อาจารย์ทำไว้อยู่คลังความรู้พวกห้องสมุดพวกอะไรที่ต้องใช้หรืออยู่กับพระ
ของมันก็มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมีรูปแบบการ document เพื่อเป็นหลักฐานทั้งหมดคือของจริงครับ
อันนี้เป็นสรุปตั้งแต่แข่งขันพระดาบทรุ่นที่1ค่ะท่าน ที่มาแข่งที่นี่ค่ะ
เราต้องไปแข่งที่ไหน
แม่สอด
นานแล้วครับ
ก่อนปี61ค่ะท่าน สูงค่ะ
มอบี
นี่ตาม
ใช้เป็น standard
นี่มาจากระบบแม่ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือตัวนี้คือไม้ตาย
ไปเลย
ถือว่าเป็นไม้ตาย ฉะนั้นต้องทนฝึกแล้วต้องฝืนฝึกต้องสร้าง
ผมเป็นนักเรียนทหาร
ว่าเนี่ยเข้ามาจากไหนข้างนอกมี534นะคะท่านรถแมพที่เราเดินมาแต่ก่อน6321ตอนนี้เปลี่ยนเป็น534
สี่
ใช่
เพราะว่าที่5เนี่ยพวก safety พวกทำงานเรียน
พอมาจากไหนครับ
ไม่เป็นไร
หนูเป็นรองค่ะนี่ท่านผอ.ค่ะ
ไม่ว่าตอนนั้นย้ายจากที่ไหน
หนูมาจากวิทยาลัยเกษตร
เขตไหน
ศรีสะเกษค่ะท่าน
บ้านอยู่นี่เหรอ
บ้านอยู่ขอนแก่นค่ะ
เอาตรงนู้นเลย
ให้ใช้ประโยชน์กับเด็กทั่วไปด้วยค่ะท่านคะ
ตอนนั้นที่ผมย้ายผอตองอาเป็นเรื่องนี้ที่ผมไม่ชอบในการเอางบประมาณประดาบทไปใช้อย่างอื่นผมย้ายเลยตอนนั้น
อ๋อค่ะ
นี่แต่ตอนนี้นี่มาใช้เต็มที่เพราะฉะนั้นที่มา เพราะว่าบังเอิญเนี่ยวัดครั้งแรกมันมีฝึกเอาตรงนู้นลูก เพราะมันเรื่องธรรมดาเพราะเรามีจริง
เอาไปสร้างใกล้เลย
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ต้องใต้อยู่
ท่านจุดสำคัญ
28 แห่ง
เพราะฉะนั้นโรงเรียนแต่โรงเรียนมีจุดสำคัญสามารถสร้าง เด็กมาไม่ทันเข้าแถวหน้าประตูแล้วก็เด็กมี
คุณด้วยนะ ชื่นชม การขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติของท่านผู้อำนวยการนะและท่านรองผู้อำนวยการ ภายใต้การอาสาที่หาไม่ได้แล้ว อาจารย์บุญรวยเป็นเรื่องของการมาดูแลด้วยจิตวิญญาณ และสืบทอดปณิธานของสองพระองค์ท่านที่ได้กรุณากับโครงการ ก็เป็นโอกาสนี้ที่ผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดบ้านสร้างอาชีพ ก็เป็นแบบ การ สิ่งเป็นการ วิธีการทำงานของประเทศสู่ไปขอบคุณครับตอนนี้ปิด เปิดแจกริบบิ้นจับมือครับอาจารย์ครับจับด้วยครับ นักเรียนก็อาชีวะสร้างชาติในครูข้างหน้าครับ เป็นไหมลูกเป็นไหมลูกนะ
ขวาลูก
ช่วยกันจับใช้นะลูกนะครูทำไป10 ล้านตัวนี้เอา1 2 3โอเคผมก็ได้
เอาผ้าอาชีวะสร้างช่างลูก
ก็ทำหลายอย่าง ผมทำเองไปเป็นของในการ
มองกล้องนะคะ
เอาจัดเลยลูกจัดเลยเนาะ
วาสนามาไงครับ
น้องชายจัดเลย
ดอยมาทางด้านนี้ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ได้ของที่ผมนะลูกหลาน
เอานำเสนอลูกมีอะไรทำอะไรตาราง
พักมาตรงไหนใครซ่อมไป
เอาสมมติว่าชาวบ้านมาชวนทำไง
เอาซ่อมไป
พัดลมมาทำไงคะ
ไปเอายกพัดลมมาส่งทำไง
รับของครับ
เอารับของ
รับของ
เอาซ่อมดูเปิดซ่อมดู
บัตร
รับของแล้ว
ซ่อม
ประชาชนเอา
ทำอะไร
ซ่อม
บัตรสมมติว่ามีบัตรเอาให้บัตรอะไรกันเอาให้บัตรเอาทำอะไรต่อ
เครื่องมือมาเอาเครื่องมือมา
ผมก็ถ่ายเอกสารแล้วขอเบอร์
ขอเบอร์โทรศัพท์ทำอะไรต่อ
คนที่เอาพัดลมมา พอขอเบอร์เสร็จก็ถามว่าเอาพัดลมมาซ่อมใช่ไหมครับพัดลมเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ก็ มาเมื่อไหร่ใช่ครับ ผมก็ไปดูคิวก่อนว่า
เอาพาไปดู วันนี้คิวเยอะไหมกลัวจะทำนานใช่ป่ะ
ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าคิวมาเนี่ย
อยู่มุมนี้ อะไรเธอนำเสนออะไรก็อยู่มุมนี้วันไหนมารับได้
ผมก็จะไปถามอาจารย์ก่อน
อาจารย์ก่อนอาจารย์ให้ข้อมูล
ว่าคิวนี้เยอะไหมครับ แล้วผมก็มาเขียน ใบนี้ว่ารับตอนนี้นี้วันนี้วันนี้ ก็ฉีกใบตัวนี้ครับ
น้องซ่อมมาขอเลยเอาลงมา
ฐานเรา
นั่งลงเลยลูก
ต้องมีเท่านี้ใช่ไหมหรือว่า พอไหมครับลูกเครื่องมือพื้นฐานการซ่อมพอครับพอนะเอาเสร็จแล้วก็ลองเช็คเลยเอาใช้เวลาใช้ QC มา ใช้เวลาเรื่องของ timer มา เสร็จแล้วก็จะดำเนินการซ่อมวิเคราะห์
แล้ว
หมุนเวียนเปลี่ยนกันยังไง ที่เราคิดไว้ตอนนี้ วันนี้อยู่เวรคือนาวัดคือครูเหรอ
ครับ
ครูเวรอ๋อแล้วเด็กนักเรียนมาจากไหน
คุณครูค่ะคุณครูเวร
เด็กเรียนก็แบ่ง
อาดาบท
เปลี่ยน
เวรสอง
ที่จะซ่อม
สับเปลี่ยนหมุนเวียน
คนครับ
หมุนเวียนกัน
หมุนเวียนกันสองคน
วันละ 2 คนต่อวันในช่างนี้
ครับผมครับใช่
ซ่อมในทุกอย่างไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าพื้นฐานครับอย่างเช่นพวกเครื่องซักผ้าประตูเงี้ยผมก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือผมกลัวจะ เสียมากกว่าได้
จุดเริ่มต้นเดือนแรกเนี่ยให้เอาพัดลมตั้งโต๊ะก่อน
โอเคเอาไปตั้งก่อน
พอเดือนที่ 2ก็เริ่มหม้อหุงข้าว
ต้องยกระดับ
พอมาที่3ก็จะเริ่มเอาไอ้เครื่องซักผ้าเบื้องต้นง่ายๆค่อยๆ
เบื้อง
step ค่อย step
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเคลื่อนไปเพราะเดือนแรกก็เรียนน้อยอยู่
ครับ
ครับ
พอก็เรียนครบปั๊บซ่อมในทุกอย่างเลย
ในตู้
เพราะฉะนั้นนอกจากซ่อมได้แล้วต่อไปก็จะเป็นคนขายอะไรเป็น
อ๋อ โอเคจุด
ต่อไป
มีตรงนี้ด้วยเนาะ
คือตอนนี้เป็นลูกมือช่างซ่อมต่อไปก็เป็นหัวหน้าช่างซ่อม
อ๋อ
แล้วก็เป็นผู้จัดการ
โอเค
เป็นเจ้าของกิจการ
บ้าง
หลังจากนั้นเปลี่ยนอาชีพใหม่ทันทีจะเป็นไปเรื่องขายอะไรขายพัด
เอาลองมาจำลองดูสิเอา
อ้าว
ของอาจารย์แม็กครับ
อ้าวเริ่ม
รถอาจารย์แม็กเดี๋ยวผมรื้อเองนะ ไอ้ตัวประกอบ
เอาที่ลงมือทำเริ่มเลย
ลองดูว่าทำไงถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเนี่ย
อะไรมาเครื่องทำ
เอาถ้าไม่เสียแต่เสียแกจัดการเองเลย
งั้นบ้านสร้างอาชีพ
พอมาถึงเราดูอะไรรถพอลูกค้าเข้ามาถึงเราดูอะไรก่อน เราดูอะไร
คือจะสมมติว่าถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง เติมลมทีนี้ก็เกิดรถพังเขาก็บอกว่าลูกโป่งไม่ติด
แสดงว่าตอนที่อาจารย์สอนตอนที่เราฝึกแต่ละวันเนี่ยเราคาดการณ์ในสิ่งที่เราเจอปั๊บพอเราทำได้อะไรที่ไม่เจอเราก็ไปค้นคว้ากันมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของช่าง ดีดีดีให้เธอวาง step ตามที่อาจารย์ว่าตามที่อาจารย์เคยบอกผมว่าให้วิเคราะห์ถึงขนาดยี่ห้อนะ
เริ่มที่ยี่ห้
มันยี่ห้ออะไร เนี่ยอาจารย์
อรถ รุ่นรถยี่ห้อเครื่องรุ่นเครื่องแล้วถึงจะไปคู่มือแล้วมันก็จะ หลักการเป็นอย่างนั้นเป็นแล้วเธอทำใต้ร่มไม้เบื้องต้นเอาผ้ามาปูก่อนก็ไม่เป็นไรเราถือว่าคือเราจุดเริ่ม หลังจากนั้นเอาร่มมากางเอาเต็นท์มากางแล้วขยับเป็นในลักษณะโรงเราเรียกว่าเริ่มที่เอาไป
เมื่อกี้ว่าอาจารย์ว่าอะไรต่อเอาคุณ
เพราะฉะนั้น
ครูนั่งด้วยมาผอนั่งผม
นั่งเลยลูก
มานี่หน่อยเร็วมานี่หน่อยเร็วมานี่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 เร็ว
เลยด้วยค่ะ
มาคุณครูมานั่งหลังเอาเดี๋ยวอาจารย์พูดให้ฟังเรื่องการวิเคราะห์
เดี๋ยวไม่
วิเคราะห์เรื่องเทคนิคของการจัดการในการซ่อมแซมมาพวกเรามานั่งตรงนี้ มานั่งในรถเดี๋ยวมานั่งในรถนั่งในพอนะ
เอามาเร็วๆมาเร็วๆมางานนี่เร็ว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 
เดี๋ยว จะให้อาจารย์สอนเทคนิคการซ่อม
ท่านเหยียบเบรกหรือยังคะ
ไม่ไป
นั่งลงนั่งลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งหน้านั่งหน้า
ภาพนี้เป็นข่าวแล้วแต่
ท่านกำเบรกไว้ด้วยค่ะ
รถยนต์หรือจักรยานยนต์ จุดเริ่มต้นคือยี่ห้อหรือโลโก้จากยี่ห้อมันก่อน พอยี่ห้อรถก็มารุ่นรถ พอรุ่นรถปุ๊บก็จะต้องไปยี่ห้อเครื่องรุ่นเครื่องรถยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นอาจจะใช้เครื่องยี่ห้ออื่นก็ได้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงได้ หลักสำคัญมันเริ่มต้นที่ โลโก้หรือยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็รุ่น
จำไว้นะลูกนะโลโก้
และหลังจากนั้นก็ตัวกำลังเครื่องยนต์ก็คือตัวเครื่องยนต์ยี่ห้อแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์แล้วก็ไปคู่มือการซ่อมพอไปคู่มือการซ่อมได้ปุ๊บก็ไป part catalog อะไรเรื่องการไม่มีอาคารไม่ใช่เรื่องใหญ่ เราเป็นดาบสมีตังน้อยเราเริ่มที่แบกระดินก่อน มีโรงเนี่ยอย่างเงี้ยให้พอทำกินได้ก่อน
อย่าไปเสียอย่าไปตามคนอื่น
อย่าไปตามเราต้องเป็นเราก่อนพอหลังจากที่เราเก็บหอมรอมริบได้เราซื้อร่มมากาง
เตรียมถ่ายวิดีโอนะจะปล่อยแล้วนะ
พอมีร่มกลางแล้วมีเงินดีเราก็ซื้อทำเป็นโรงรถ
แล้วถึงก็ปรบมือเอาก็หลังเต็นหน่อยรถเคลื่อน
นั้น เพราะฉะนั้นพระดาบสเราเริ่มที่
อย่าแล้วกล้องจะได้กลับเก็บ
พระ นะครับพระดาบสเราเริ่มที่แบกระดินแล้วไปขึ้นหิ้งแล้วสู่ห้าง
ช่วยกันเบรกนะลูกนะ
นะนี่คือ
วิดีโอพร้อมนะวิดีโอพร้อมนะ อาจารย์นะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เอาไป
เราเลย
สองสาม
อ้าวยกมือดิมาได้หมด
เดี๋ยวท่านเดินเพชรค่ะท่านคะ
ฝั่งนั้นตัดเฉพาะวิดีโอเลยเอามาน้องมาขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับที่ถวายความรู้ที่ให้ความรู้
เอานี่ครับสาม
ขนมตาลเมืองเพชรเจ้านี่อร่อยที่สุดนะคะ
มีอะไรก็โทรนะครับน้องๆครูบาอาจารย์นะโทรหาพี่ได้เลยมีอะไรให้
ท่านคะอีกอันนึงค่ะถ้า ผ้ามัดย้อมของฝีมือเด็กๆค่ะ
เอาโอเคยกนิ้วให้พวกเราลูกเอานักเรียนมานั่งข้างมา
เด็กๆเด็กๆมาเร็ว
เศรษฐกิจของประเทศต่อไปและเราจะได้ไม่ทิ้งประชาชนทิ้งคนยากคนจนเอาไว้ข้างหลังในเรื่องของการไม่มีทุนในการซ่อมการสร้าง ต่อไปพวกเราก็ไปยกระดับใช้ความสามารถในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหายุทธศาสตร์ความยากจนแบบมุ่งเป้าของรัฐบาลด้วยนะซึ่งเราไม่รู้ เราทำงานแบบนี้เราเป็นคนเป็นช่างในคือติดทองหลังพระด้วยนะ โอเคก็พวกเราก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อกังวลในเรื่องการเรียนการสอน สุดท้ายก็คือว่าให้พวกเราขอบคุณผู้ที่ทำความดีกับพวกเรามาตลอดมานะครับท่านอาจารย์สำนวนนะครับปรบมืออาจารย์หน่อยนะครับ
หมดทำความเคารพอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณครับ